คอลลาเจนที่ทานแล้วเห็นผลจริง
หน้าผ่องขึ้นทุกคนคือแบบ
ทำให้ผิวเด็กไม่มีริ้วรอยนะคะ
ผิวตัวเองดีขึ้นแล้ว
กินมาสักพักหนึ่งเหมือนกัน
ในยุคนี้นะคะ
มันดูมีออร่า
เป็นยุคที่ยูทูบเบอร์เนี่ยมีอิทธิพลมากในโลกออนไลน์ รีวิวอะไรเนี่ยใครก็เชื่อเนาะ แต่คุณมั่นใจได้ยังไงคะว่าที่รีวิวไปเนี่ยจะเห็นผลจริงๆ แล้วยิ่งไม่นานมานี้นะคะ ก็ยังมาเจอข่าวที่มีผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่งเนี่ยโพสต์ว่าแฟนสาวเนี่ยไปฉีดวิตามินผิวขาวนะคะ ที่คลินิกแห่งหนึ่งนะ แล้วเหมือนเกิดข้อผิดพลาดบางอย่างนะคะทำให้แฟนสาวเนี่ยมีอาการแน่นหน้าอกนะ หายใจไม่ออกจนต้องเข้าโรงพยาบาล พอมีข่าวแบบนี้ออกไปนะคะ คนเนี่ยก็เริ่มกลัวการฉีดวิตามินเพียวๆเนาะทำให้กระแสวิตามินผิวขาวค่ะ กลับมาน่าสนใจมากขึ้น เพราะมองว่าอาจจะปลอดภัยมากกว่าเนาะพอคุณเห็นแบบนี้ค่ะ คุณจะมั่นใจได้ยังไงคะว่าตัวไหนเนี่ยเหมาะกับเรา กินแล้วเนี่ยจะเห็นผลจริงไหม ถึงแม้ว่าแต่ละยี่ห้อผลิตวิตามินเนี่ยออกมาจะมีจุดมุ่งหมายการขายในเรื่องผิวขาวใสเหมือนกัน แต่ถ้ามองจากสูตรที่ข้างฉลากจริง ๆ แล้วค่ะ คุณจะสังเกตเห็นนะคะว่าแต่ละยี่ห้อเนี่ยตอบโจทย์ปัญหาผิวที่ไม่เหมือนกันนะ และปริมาณแต่ละสารนะคะที่ใส่เข้ามานะคะหลายๆคนเนี่ยก็จะมองว่าได้ผลน้อยกว่าที่เคลมในวันนี้นะคะพลอยจะพาคุณเนี่ยไปเช็คสูตรดูสารประกอบวิตามินผิวขาวทั้ง 5 ยี่ห้อ ที่เหล่าบล็อกเกอร์เนี่ยรีวิวกันเยอะมากเลย และบอกไว้ก่อนนะคะ คลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะคะ ตัวแรกนะคะ HI balanz Lycopene สูตรนี้นะคะใส่ไลโคปีนจากมะเขือเทศเนี่ยเป็นนางเอกเลย เพราะว่าเขาใส่มาสารเดียวนะคะ ไลโคปีนนะคะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระแรงที่สุดในกลุ่มของแคโรทีนอยด์ด้วยความที่เขาเป็นสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยค่ะ คุณสมบัติของเขาเนี่ยจะไปช่วยปกป้องผิวจากการถูกทำร้ายจากรังสี UV โดยแสงแดดเนาะและช่วยชะลอผิวไม่ให้แก่ก่อนวัย โดยมีการทดสอบนะคะ โดยกลุ่มอาสาสมัครเนี่ยจำนวน 60 คน โดยแบ่งให้กินกลุ่มยาหลอก แล้วก็ไลโคปีน 7.5 มิลลิกรัม เพื่อดูริ้วรอยบนใบหน้านะคะ ทั้งก่อนทานและหลังทาน พบว่าหลังทานเนี่ยริ้วรอยบนใบหน้าเนี่ยลดลงอย่างชัดเจนภายใน 2 เดือนแรกเนาะ จากที่พอดูงานวิจัยมาหลายฉบับนะคะ พบว่าไลโคปีนเนี่ยที่กินแล้วเห็นผลในเรื่องของผิวแล้วก็ต้านอนุมูลอิสระเนี่ยจะอยู่ที่ 10 มิลลิกรัม แต่ในสูตรนี้นะคะ ใส่มาทั้งหมด 60 มิลลิกรัมเลยนะ มากกว่าในงานวิจัยถึง 8 เท่าเลยนะก็น่าจะมาช่วยในเรื่องของการปกป้องผิวจากมลภาวะและแสงแดดนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของผิวสวยกระจ่างใสด้วยนะ 1 กล่องมี 30 แคปซูล ราคา 490 บาท พลอยซื้อมาจากทางเว็บไซต์ของ HI balanz โดยตรง โดยรวมในสูตรนี้นะคะพลอยมองว่าของ HI balanz เนี่ยจะเน้นในเรื่องของผิวสวยกระจ่างใสอมชมพู มากกว่าช่วยในเรื่องของผิวขาวนะคะ เพราะว่าเขาใส่ไลโคปีนมาแค่ตัวเดียวเอง ตัวที่ 2 นะคะกลูต้าอาโมนิในสูตรนี้นะคะเขาใส่ตัว active กลูตาไทโอนมาด้วย ทั้งตัว แอลกลูตาไทโอนและ L-cysteine มารวมทั้งหมดนะคะ 346 มิลลิกรัม โดยปกติทางอย.บ้านเรานะคะ ระบุว่าตัว แอลกลูตาไทโอนที่ใส่มาในพวกผลิตภัณฑ์อาหารเสริมอะค่ะจะระบุได้มากสุดได้แค่ 250 มิลลิกรัม งั้นแสดงว่าในสูตรนี้นะคะ ใส่ตัว L-cysteine มา 96 มิลลิกรัมพลอยมองว่าปริมาณของตัว L-cysteine นะคะก็ยังน้อยอยู่นะคะ เมื่อเทียบกับตัวกลูต้าแบรนด์อื่นที่พลอยเคยเห็นเนาะ แต่ทางแบรนด์เนี่ยก็ใส่สารสกัดตัวอื่นมาด้วยนะคะ ทั้ง acerola cherry สารสกัดจากมะเขือเทศ สารสกัดทับทิมเป็นต้นนะ ก็จะมาช่วยในเรื่องเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะทำให้ผิวแข็งแรง เป็นสารที่มีวิตามินซีสูงนะคะ ก็จะมาช่วยในเรื่องผิวขาวกระจ่างใสด้วยนะ 1 กระปุกมี 30 เม็ดพลอยซื้อมาจากในเพจอาโมนินะคะ โดยรวมนะคะในสูตรนี้เนี่ยใส่สารสกัดมาหลากหลายเนาะ แต่ปริมาณของแต่ละสารเนี่ยก็ถือว่ายังน้อยอยู่ แล้วตัวนางเอกที่ชูมาหลักๆเนี่ยก็คือตัวกลูต้าพลอยมองว่ายังขาดในเรื่องของจำนวนและปริมาณของสารตั้งต้นนะคะ เพราะในสูตรนี้เนี่ยใส่ตัว L-cysteine มาแค่ตัวเดียวเอง ซึ่งก็มีบางสูตรในท้องตลาดนะคะ ที่ใส่สารตั้งต้นมาเนี่ยครบทั้ง 3 ตัวด้วยกัน ก็คือไกลซีน ซิสเทอีน กลูตามิกเนาะพลอยมองว่าถ้าปรับเพิ่มปริมาณของสารตั้งต้นกลูตาไทโอนเนี่ยก็น่าจะโอเคขึ้น โดยรวมนะคะ ถ้าทานสูตรนี้แล้วจะเห็นผลในเรื่องความผิวขาวกระจ่างใสเนี่ยต้องใช้เวลาประมาณ 2-3 เดือนเนาะ เพราะกลูต้า 250 มิลลิกรัมอะค่ะ ถ้าอ้างอิงตามงานวิจัยเนี่ยจะบอกว่าเห็นผลภายใน 3 เดือน แต่เขาก็มีสารสกัดตัวอื่นๆมาช่วยด้วยนะคะ เหมาะกับคนที่อยากผิวขาวผิวใสเนาะ ตัวที่ 3 นะคะฟีโรเน่เป็นอาหารเสริมนะคะของเน็ตไอดอลคนหนึ่งที่เป็นสาวประเภท2เนาะ ซึ่งทางแบรนด์นะคะก็เคลมว่าตัวเองเนี่ยเป็นอาหารเสริมที่ช่วยปรับฮอร์โมนเพศหญิง แต่ถ้าเราเช็คสูตรจริงๆแล้วค่ะ จะรู้ว่าตัวอาหารเสริมปรับฮอร์โมนเพศหญิงเนี่ยก็คือถั่วเหลืองนั่นเองนะคะ ให้นึกถึงน้ำเต้าหู้นมถั่วเหลืองนะคะ แต่เขาเนี่ยก็สกัดมาแล้วนะ ก็มีความเข้มข้นมากกว่า โปรตีนจากสารสกัดถั่วเหลืองนะคะ จะมีสารไอโซฟลาโวนที่ออกฤทธิ์คล้ายกับฮอร์โมนเอสโตรเจนอ่อนๆในร่างกาย เพราะตัวฮอร์โมนเอสโตรเจนนี่แหละค่ะที่เป็นตัวทำให้หน้าอกของเราเนี่ยขยายใหญ่ขึ้น ผิวเต่งตึงนุ่มๆฟูๆนะคะ มีน้ำมีนวล มีบทความระบุชัดเจนนะคะ ว่าตัวโปรตีนจากถั่วเหลืองเนี่ยมีส่วนช่วยลดอาการร้อนวูบวาบทำให้ผิวสุขภาพดีผิวอมชมพูมากขึ้น ผู้ประกอบการหลายเจ้านะคะ รู้ข้อดีข้อนี้นะคะ ก็เลยมาผลิตอาหารเสริมนะคะ เพื่อตอบโจทย์สาวประเภท 2 และผู้หญิงที่อยากได้เรื่องผิวขาวอมชมพู ผิวนุ่มลื่น รวมถึงขนาดหน้าอกด้วยนะคะ แต่การทานให้ขนาดหน้าอกใหญ่ขึ้นเนี่ยพลอยมองว่าต้องใช้ปริมาณที่เยอะนะคะ จะไม่ไวเหมือนการทานยาคุมที่มีฮอร์โมนเอสโตรเจนตรงๆ จริงๆแล้วเนี่ยตัวโปรตีนจากถั่วเหลืองเนี่ยก็มีข้อเสียเหมือนกัน ไม่ควรทานติดต่อกันเกิน 6 เดือนนะคะ เพราะจะทำให้เกิดการสะสมในร่างกาย เพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งเต้านม และขัดขวางการสังเคราะห์ฮอร์โมนไทรอยด์ได้นะ ในสูตรนี้นะคะเขาใส่โปรตีนจากถั่วเหลืองเนี่ยมา 200 มิลลิกรัม และยังใส่ตัว fish collagen peptide เนี่ยมา 100 มิลลิกรัม ที่มาหวังผลที่ช่วยในเรื่องของผิวชุ่มชื้น แต่ปริมาณที่ใส่มาเนี่ยน้อยพอสมควรเลยนะคะ อาจไม่ได้เห็นผลเท่าไหร่นอกจากนี้นะคะ ยังใส่สารสกัดตัวอื่นมาด้วยนะคะ เช่นสารสกัดจากหญ้าหางม้า 80 มิลลิกรัม ไลโคปีน 5 มิลลิกรัม วิตามินซี 30 มิลลิกรัม สารสกัดจากทับทิม เปลือกสน องุ่น อย่างละ 15 มิลลิกรัม ทางแบรนด์เขามี 2 ไซส์นะคะ ไซส์ 10 แคปซูลเนี่ยราคา 319 บาท แล้วก็ไซส์ใหญ่นะคะ 30 แคปซูล ราคา 890 บาทพลอยซื้อมาจากแฟนเพจของแบรนด์นี้นะ สรุปนะคะในสูตรนี้เนี่ยเขาใส่สารสกัดมาหลากหลายก็จริง แต่ปริมาณน้อย แต่ละตัวเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอในเรื่องของประสิทธิภาพของเรื่องผิวขาว แต่เน้นผิวเต่งตึงนะ ตัวที่ 4 นะคะ ana colly แบรนด์นี้เนี่ยจะพิเศษกว่าตัวอื่นนะ เพราะว่าเขาเขียนหน้าซองเลยนะคะว่าเป็นคอลลาเจน ซึ่งดูจากส่วนประกอบข้างในเนี่ยทางแบรนด์เนี่ยใส่คอลลาเจนมา pure ๆเลยนะ ก็คือ fish collagen peptide 304 มิลลิกรัม และ fish collagen tripeptide 50 มิลลิกรัมซึ่งเป็นคอลลาเจนที่ช่วยในเรื่องของผิวชุ่มชื้น ผิวกระชับ ลดริ้วรอย แต่ปริมาณที่ใส่มาเนี่ยน้อยพอสมควรเลยนะ ร รวมๆเนี่ยแค่ 350 มิลลิกรัมเอง ถ้าอ้างอิงตามงานวิจัยนะคะ ที่ทานแล้วเห็นผลเนี่ยจะอยู่ที่ 5,000 มิลลิกรัมขึ้นไปเนาะ และที่สำคัญนะคะ ไม่ได้ช่วยเรื่องผิวขาวเนาะพลอยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าที่คนรีวิวกันเยอะว่าทานแล้วเนี่ยผิวขาวขึ้นเนี่ยมันได้จากตรงไหนกันแน่ 1 ซองนะคะมี 60 แคปซูล ราคา 390 บาทพลอยซื้อจากแฟนเพจใน Facebook นะคะ สรุปนะคะ ถ้าจะมองถึงประสิทธิภาพในการช่วยเรื่องผิวเนี่ยพลอยว่ายังน้อยเกินไป ควรทานอาหารเสริมอย่างอื่นเพิ่มเติมเข้าไปด้วยเนาะ และในกรณีที่อยากจะช่วยเรื่องผิวเต่งตึงเนี่ยก็คงจะต้องทานหลายเม็ดนะ ตัวที่ 5 นะคะ glory Dipeptide แบรนด์นี้นะคะก็ใส่คอลลาเจนไดเปปไทด์จากปลามาเหมือนกันเนาะ เป็นคอลลาเจนขนาดเล็กนะคะ ซึ่งมองจากสูตรเนี่ยทางแบรนด์เนี่ยใส่คอลลาเจนมา pure ๆเหมือนกันเลย ขนาด 454 มิลลิกรัม เยอะกว่าสูตรของ ana colly เนาะ แต่ก็ไม่ได้เยอะไปกว่ากันสักเท่าไหร่เนาะ ข้างซองเนี่ยทางแบรนด์ก็ใส่มานะคะ ว่าช่วยลดริ้วรอยหน้าใสหน้าผ่อง แต่ปริมาณเนี่ยก็ยังน้อยเกินไปที่จะเห็นผลในเรื่องนี้เนาะพลอยมองว่าต้องกินหลายเม็ดต่อวันเลยอะถ้าจะเห็นผลในเรื่องนี้ ถ้าอ้างอิงตามงานวิจัยนะ 1 ซองมี 60 แคปซูล ราคา 490 บาท ราคาแรงกว่าสูตร ana colly เนาะ ข้อดีของสูตร ana colly แล้วก็ตัว glory เนี่ย ด้วยความที่เขาเนี่ยเป็นคอลลาเจนในรูปแบบแคปซูลนะคะทำให้กินง่าย ลดกลิ่นคาวนะคะ ที่สัมผัสกับลิ้น แต่ข้อเสียนะคะ ด้วยความที่เขาเป็นแคปซูลนะคะ การใส่คอลลาเจนเข้าไปเนี่ยจะใส่ได้ในปริมาณที่จำกัดทำให้ต้องกินหลายแคปซูลนะเนาะ คือง่ายๆนะคะ ก็คือต้องกินหลายเม็ดนั่นเอง เอางี้นะคะ เดี๋ยวพลอยสรุปให้ละกันสำหรับคนที่ยังเลือกไม่ถูก ถ้ามองในเรื่องของสารสกัดที่มาช่วยในเรื่องของผิวขาวกระจ่างใสเนี่ยสำหรับ 5 สูตรเนี่ยที่พลอยรีวิวมาทั้งหมด พลอยก็แนะนำเป็นตัวแอลกลูต้าอาโมนิตัวนี้นะ เพราะว่าเขาใส่ตัวกลูต้ามานะคะ แล้วก็สารสกัดเนี่ยมาหลากหลายเลย แต่ก็อย่างที่บอกนะคะ ว่าจะทานแล้วเห็นผลเนี่ยต้องใช้เวลา อันนี้เนี่ยพลอยเทียบกับทั้ง 5 สูตรที่รีวิวนะคะ ถ้าใครทานยี่ห้อไหนแล้วเห็นผลเนี่ยก็ทานยี่ห้อนั้นเนาะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับร่างกายของแต่ละคนนะคะ บางคนทานแล้วเห็นผล บางคนทานแล้วไม่เห็นผลก็เยอะ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างนะคะ จะยึดติดกับอาหารเสริมตัวเดียวไม่ได้นะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะพลอยก็ฝากกด subscribe ไลค์ แล้วก็แชร์ไปกับคนที่คุณรัก ฝากติดตามข้อมูลสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ที่ช่อง GURUCHECK สำหรับวันนี้กูรูพลอยไปแล้ว สวัสดีค่ะ